ไปกันต่อนะครับกับอีกหนึ่งพื้นที่นะครับก็คือจังหวัดเลยนะครับบอกเลยว่าในช่วงอากาศดีๆนะครับอากาศหนาวๆแบบนี้เราไปจิบกาแฟแลโขงกันครับ จังหวัดเลยครับชวนเที่ยวงาน Coffee Fest at เลย Episode ห้านะครับจิบกาแฟแลโขงพร้อมเลือกซื้อสินค้า โอท็อป และสินค้าแห่งความยั่งยืน เอส ดี จี เอส ในช่วงระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ที่เชียงคานครับ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม Coffee Fest at เลย Episode ห้า จิบกาแฟแลโขงและกิจกรรมประชาสัมพันธ์สินค้ายั่งยืน เอส ดี จี เอส ภายใต้โครงการส่งเสริมกลุ่มสินค้าเพื่อความยั่งยืนและสินค้าที่สร้างสรรค์ครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์ไทย Go Inter ณ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีหรือที่บริเวณลานเจ้าแม่ตะเคียนนั่นเองนะครับของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับโดยภายในงานครับมีร้านกาแฟชื่อดังจากหลากหลายอำเภอนะครับของจังหวัดเลยนำกาแฟคุณภาพดีมาออกร้านให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ลิ้มลองกันครับพร้อมยังมีมุมชิมกาแฟนะครับริมโขงอันงดงามสมชื่อจิบกาแฟแลโขงครับนอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชนของฝากของที่ระลึกนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ยั่งยืนตามแนวทาง เอส ดี จี เอส ให้เลือกสรรและก็แน่นอนครับว่าภายในงานมีดนตรีบรรเลงสร้างบรรยากาศในการจิบกาแฟแลโขงอย่างเพลิดเพลินมากๆครับ
นี่ครับท่านผู้ว่านี่ขึ้นไปโซโล่เพลงเองเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ก็คนที่ไปจิบกาแฟวันนั้นนี่น่าจะแบบว่าโอ้โห ดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟ แล้วก็ได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆไปด้วยนะครับ ซึ่งโอกาสนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมเที่ยวชมและสนับสนุนร้านกาแฟท้องถิ่น ผู้ประกอบการ โอท็อป และผลิตภัณฑ์ชุมชน ภายในงาน Coffee Fest at เลย Episode ไฟว์ จิบกาแฟแลโขง ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ถูกต้องนะครับก็สามารถไปจิบกาแฟแลโขงชมบรรยากาศดีๆได้นะครับวันที่
ครับ
ห้าถึงเจ็ด ธันวาคมนั่นเองครับ
ก็เหลือเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ ไปกันได้ครับ ใครที่อยู่ใกล้นะครับ แล้วก็ถ้าไปจิบกาแฟแล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์และส่งรูปมาให้ดูด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ